สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กับครูโบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เข้าสู่ อี พี ที่ สี่สิบ กันแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่ามาตราส่วนครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอัตราส่วนไปถูกต้องไหมคะอ่าแต่ครูบอกไปแล้วนะคะว่ามาตราส่วนกับอัตราส่วนเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะคะ แต่จะอยู่ในสโคปของเรื่องอัตราส่วนเหมือนกันเนาะอ่ะไม่รอช้านะคะ เราก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะสำหรับในเรื่องมาตราส่วนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยู่ในเรื่องของอัตราส่วนค่ะ ซึ่งเรื่องอัตราส่วนนะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของมาตราส่วนค่ะ ชื่อเขาจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าความหมายเขาคนละความหมายนะคะ แล้วก็วิธีการเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีความยากความง่ายเพียงแค่ไหนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทราบความหมายกันก่อนนะคะ ว่ามาตราส่วนเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะคะ มาตราส่วนเนี่ยบอกว่าเป็นอัตราส่วนนะคะ ที่แสดงถึงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในภาพหรือแผนที่กับความยาวจริงนะคะ ความยาวในภาพหรือแผนที่อ่ากับความยาวจริงนะคะ ครูขอเน้นย้ำนะ ครูใช้คนละสีนะคะ ความยาวในภาพหรือแผนที่ครูขออนุญาตใช้สีแดงเนาะ ส่วนความยาวจริงนะคะ ครูขอใช้สีน้ำเงินนะจ๊ะ โดยการกำหนดความยาวเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะคะ นั่นก็คือหน่วยเดียวกันนะคะ เป็นความยาวในหน่วยเดียวกันทั้งสองตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความยาวในภาพหรือความยาวจริงก็จะเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ กับหน่วยต่างกันค่ะ ความยาวในภาพกับความยาวจริงจะเป็นหน่วยต่างกันแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมาก ถ้านักเรียนฟังเพียงครูอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ ยังไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ อันนี้ครูทราบดีเนาะ เราก็ไปยกตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในเรื่องมาตราส่วนเนี่ย ถ้าเป็นในสถานการณ์เนี่ย เขาจะใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ เราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะอ่ะ ตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตร เนี่ย อันนี้เห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่ามาตราส่วน ซึ่งเขียนในลักษณะคล้ายๆกับอัตราส่วนใช่ไหมคะอ่า อัตราส่วนก็จะเขียนมีต่อแบบนี้ที่เป็นจุดสองจุดนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากำหนดใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตร จะวาดรูปต้นไม้ในกระดาษสูงเท่าใด อ่า ลักษณะของการนำมาตราส่วนไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเราน่ะไปเจอสิ่งของในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เราไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความสูงหกเมตร ความสูงหกเมตร แต่เรานะอยากจะมาวาดในกระดาษนะคะ ซึ่งเราอยากจะวาดให้เหมือนจริงมากที่สุด ด้วยความหมายของคำว่าเหมือนจริงมากที่สุดหมายถึงต้นไม้มีขนาดเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ก็ต้องวาดต้นไม้ให้มีขนาดสูงเท่านั้นนะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเราทำไม่ได้นะคะ เนื่องจากกระดาษไม่มีแผ่นใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปวาดใส่กระดาษให้ใหญ่ขนาดหกเมตรนะคะมันก็เลยเกิดการย่อส่วนค่ะเกิดการย่อส่วนไปวาดรูปต้นไม้ในกระดาษค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการจะวาดต้นไม้ให้เหมือนจริงเนี่ยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะคือการใช้มาตราส่วนนั่นเองค่ะ เรื่องที่เราเรียนนี่แหละการใช้มาตราส่วนจะมาช่วยทดแทนรูปที่เราย่อลงมาอยู่ในกระดาษได้โดยที่เราสามารถทราบได้เลยนะคะจากการเปิดรูปดูนะคะแล้วเรารู้ได้เลยว่าอ๋อต้นไม้ต้นนี้สูงจริงๆอ่ะเท่าไหร่นะคะโดยการใช้มาตราส่วนนี่แหละค่ะเราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าจะทำได้อย่างไรนะคะทีนี้ครูให้สังเกตนะคะว่ามีการกำหนดมาตราส่วนอยู่ข้างบนใช่ไหมคะอ่านักเรียนอ่านท่อนข้างบนนะคะเขาบอกว่ากำหนดใช้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตรสิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่ามาตราส่วนเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดไว้นะคะในข้อนี้นะคะเราแปลงร่างจากต้นไม้จริงไปเป็นต้นไม้ในกระดาษเนาะให้ยึดมาตราส่วนนี้ไว้นะคะจำมาตราส่วนนี้ไว้ให้ดีนะจ๊ะอ่ะเราก็มาดูเลยว่าเราจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นรูปในกระดาษได้อย่างไรให้เหมือนจริงที่สุดนะคะใช้มาตราส่วนนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตรนะคะเราก็นำมาเป็นมาตราส่วนหลักที่เราจะไปใช้เปรียบเทียบในการวาดรูปต้นไม้ในกระดาษนะคะหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตรหมายความว่าอย่างไรนักเรียนเห็นตัวหนังสือสีแดงไหมคะอ่าตัวหนังสือสีแดงที่อยู่ด้านหน้านะคะคือหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเป็นความยาวของในรูปภาพค่ะ อันนี้คือความยาวในรูปภาพนะคะส่วนตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นความยาวจากของจริงค่ะเราจะเขียนแบบนี้เสมอนะคะเหมือนที่ครูได้อธิบายไปต้นคาบเนาะว่ามันเป็นอัตราส่วนที่เปรียบเทียบระหว่างความยาวของรูปภาพกับความยาวในความเป็นจริงนะคะรูปภาพต่อของจริงนะจ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรต่อให้เรานำมาตราส่วนนี้มาใช้ประโยชน์นะคะโดยต้องใช้ความรู้ของเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันที่เรียนในคาบที่แล้วไปนะจ๊ะตอนนี้เรามีอัตราส่วนหนึ่งที่เรารู้แล้วในโจทย์คืออะไรคะ คือความสูงของต้นไม้เป็นความสูงของจริงถูกต้องไหมคะอ่าและสิ่งที่โจทย์ถามคือความสูงต้นไม้ในกระดาษใช่ไหมคะในรูปวาดเนาะถ้านักเรียนมีความสูงของจริงแล้วความสูงของจริงนี้เป็นตัวหนังสือสีแดงหรือสีน้ำเงินคะ ถูกต้องค่ะเป็นตัวหนังสือของสีน้ำเงินค่ะนั่นก็คือหกเมตรค่ะส่วนตัวหนังสือสีแดงที่เป็นหน่วยของเซนติเมตรที่จะวาดลงในกระดาษนะคะเป็นสิ่งที่เขาให้เราหานั่นเองค่ะว่าถ้าเราวาดรูปต้นไม้ในกระดาษเราจะวาดได้รูปต้นไม้สูงเท่าใดนะคะซึ่งวิธีที่จะมาช่วยเราในการคำนวณนะคะนั่นคือการใช้วิธีการของอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะในคาบที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะยังจำได้อยู่ไหมมันเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอัตราส่วนที่เท่ากันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอัตราส่วนหนึ่งอัตราส่วนสามารถเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนอีกหนึ่งอัตราส่วนได้โดยการหาเลขมาคูณที่เป็นตัวเดียวกันจำได้ไหมคะ ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายๆกับเศษส่วนถูกต้องค่ะ แต่ไม่ได้มีความหมายเป็นเศษส่วนนะคะ แต่ครูอยากให้เขียนเป็นรูปของเศษส่วนเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้มีความหมายเป็นเศษส่วนเลยนะ ไม่สามารถตัดได้เหมือนเศษส่วนนะคะ เพียงแค่แบ่งให้เห็นเฉยๆว่าอันนี้ตัวบน อันนี้ตัวล่างเนาะนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนดึงมาตราส่วนที่เขากำหนดให้มาก่อนค่ะ นั่นคือหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตร ในกรอบสีเหลืองใช่ไหมคะอ่ะเราก็มาเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะหนึ่งต่อสองตรงนี้นะคะครูใส่กรอบสีเหลืองไว้จะได้ไม่ลืมนะคะว่าอันเนี้ยมาจากมาตราส่วนในโจทย์ที่เขากำหนดให้ค่ะ อยู่ข้างบนนู้นนะคะ ยังจำได้ไหมอ่าเอามาเขียนเป็นมาตราส่วนตรงนี้นะคะ แล้วเปรียบเทียบได้กับว่าสีแดงนะคะ คือเลขด้านบนเป็นเลขที่อยู่ในกระดาษนะคะ เป็นความยาวที่อยู่ในกระดาษซึ่งเราไม่ทราบ ส่วนเลขสีน้ำเงินนะคะ นั่นก็คือเลขหกนะคะ เป็นความสูงของต้นไม้ที่เราทราบแล้ว ถูกต้องไหมคะ ที่นักเรียนดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งสูงหกเมตรนะคะ แปลว่าเราทราบเลขของของจริงแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาเชื่อมกับมาตราส่วนที่เขากำหนดให้ว่าสองเมตรนะคะ นักเรียนสังเกตดูเศษส่วนสองตัวนี้นะคะ จากหนึ่งส่วนสองมาเป็นอะไรไม่รู้ส่วนหกเนี่ย แปลว่าใครเป็นตัวไขปริศนาว่าจะต้องคูณด้วยเท่าไหร่ เลขสองถูกต้องค่ะ เลขสองที่อยู่ข้างล่างสีน้ำเงินนี้นะคะ เลขสองจะเป็นตัวไขปริศนาให้เราค่ะอ่ะเราก็ไปในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะต้องหาเลขเลขหนึ่งมาคูณนะคะ ซึ่งพอคูณแล้วจะได้เท่ากับอะไรไม่รู้ส่วนหกถูกต้องไหมคะ ซึ่งเราจะสืบหาเลขเลขนั้นนะคะ จากเลขที่เรามีค่ะ เรามีเลขเดียวนะคะ นั่นคือเลขหกเนาะเลขหกเนี่ยเกิดจากสองคูณอะไรทำไมได้หกคะสองคูณอะไรทำไมได้หกถูกต้องค่ะสองคูณสามนั่นเองค่ะ ถ้าสองข้างล่างคูณสามแล้วนะคะหนึ่งด้านบนก็ต้องคูณสามด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้เลขสีแดงที่อยู่ด้านบนแล้วนะคะว่าหนึ่งคูณสามเป็นสามค่ะ ก็เลยได้มาตราส่วนสีแดงที่เป็นด้านบน เอาขึ้นไปเขียนเป็นเลขหน้าได้ว่าสามเซนติเมตรต่อหกเมตรค่ะ ก็เลยได้ว่ารูปที่จะวาดในกระดาษนะคะ รูปที่จะวาดเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินคะ อ่า สีแดงถูกต้องค่ะ รูปที่จะวาดในกระดาษคือรูปต้นไม้ที่มีความสูงสามเซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่แค่นี้เองนะคะ เพียงแค่วิธีการนะคะ นั่นก็คือเรานำมาตราส่วนที่เขากำหนดนะคะ กรอบสีเหลืองๆมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามีจากโจทย์นะคะ โดยการพิจารณานะคะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเป็นเลขของของจริงหรือเป็นเลขจากรูปภาพนะคะ ในข้อนี้เป็นเลขจากต้นไม้จริงๆนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยจะได้รูปวาดต้นไม้ ในกระดาษนะคะ ว่าต้นไม้นี้จะต้องมีความสูงตามอัตราส่วน นั่นก็คือสามเซนติเมตรนั่นเองค่ะ นี่ไงเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือรูปวาดที่ตรงกับมาตราส่วนในโจทย์ที่เขากำหนดให้ค่ะ พอเข้าใจเนาะนะคะอ่ะถ้าไม่เข้าใจไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะอ่ะมาค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ บอกว่ากำหนดใช้มาตราส่วนห้าต่อสองนะคะจะวาดรูปตุ๊กตายีราฟได้สูงเท่าใด ซึ่งตุ๊กตายีราฟตัวนี้เป็นของจริงนะคะ เป็นตุ๊กตาจริงๆ มีความสูงสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วให้ใช้มาตราส่วนห้าต่อสองในการวาดรูปตุ๊กตายีราฟในกระดาษค่ะ สิ่งสิ่งแรกให้ทำไงคะให้นักเรียนนะคะ ดึงมาตราส่วนห้าต่อสองนี้นะคะ เพื่อมาใช้ประโยชน์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปเก็บข้อมูลจากโจทย์ค่ะว่าตอนนี้มีข้อมูลเลขจริงหรือเลขในกระดาษคะ ถูกต้องค่ะ เรามีข้อมูลจริงของความสูงยีราฟใช่ไหมคะ ซึ่งความสูงยีราฟเมื่อกี้นี้ในรูปภาพนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบเซนติเมตรนะคะ เป็นความสูงจริงของตุ๊กตายีราฟนะคะ ซึ่งจะแทนด้วยสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสิ่งที่เขาอยากรู้คือความสูงของตุ๊กตายีราฟที่เป็นรูปวาดในกระดาษนะคะ ซึ่งจะแทนด้วยสีแดงนะคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาให้เราหาค่ะ จากนั้นทำอย่างไรต่อคะ ใช้วิธีการของอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะอ่าง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาตราส่วนที่โจทย์กำหนดนะคะ นั่นก็คือห้าต่อสองมาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามีนะคะ นั่นก็คือความสูงของตุ๊กตายีราฟจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นสิบ แล้วข้างบนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่ไม่ทราบนะคะ คือความสูงที่เรากำลังจะหาว่าถ้านำตุ๊กตายีราฟไปวาดในกระดาษนะคะ ด้วยอัตราส่วนห้าต่อสอง จะวาดรูปตุ๊กตายีราฟสูงเท่าใดเนาะ เรายังไม่ทราบเราก็เลยใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปรียบเทียบสองกับสิบที่มีอยู่นะคะ ถ้ามีเลขด้านบนก็เปรียบเทียบด้านบนนะ แต่ตอนนี้เรามีเลขด้านล่างสีน้ำเงินสองตัวนะคะ จากสองกลายเป็นสิบนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เป็นการเพิ่มขึ้นจากการคูณค่ะ สองคูณอะไรทำไมได้สิบ สองคูณห้าถูกต้องค่ะ ถ้าสองคูณห้าแล้วห้าด้านบนก็ต้องคูณด้วยห้าด้วยเช่นกันค่ะ ห้าด้านบนคูณด้วยห้าก็เลยกลายเป็นยี่สิบห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็เลยได้คำตอบของตุ๊กตายีราฟที่อยู่ในกระดาษแล้วนะคะว่ามีความสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อย เราก็นำความสูงนี้นะคะ ไปวัดในกระดาษแล้ววาดรูปตุ๊กตายีราฟให้มีความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ อันนี้ตุ๊กตายีราฟของจริงใช่ไหมคะ เราก็กางกระดาษเลยค่ะ วาดรูปตุ๊กตายีราฟ แต่เงื่อนไขต้องวาดให้ตรงกับมาตราส่วน ซึ่งเราคำนวณแล้ว ถ้าใช้มาตราส่วน ห้าต่อสอง ตุ๊กตายีราฟในกระดาษจะต้องมีความสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ นั่นไงตัวหนังสือสีแดงตรงนั้นนะคะ เรียบร้อยแค่นี้เองนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเนาะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ บอกว่าเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ของจริงอีกแล้วนะคะ กระถางต้นไม้ของจริงมีความสูง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ให้ใช้มาตราส่วน สี่ต่อสาม ในการวาดรูปกระถางต้นไม้ค่ะ หาความสูงของรูปที่วาดในกระดาษ นั่นก็คือหาความยาวของตัวหนังสือสีแดงนั่นเองค่ะ ตอนนี้มีตัวหนังสือสีน้ำเงินเนาะ มาตราส่วนใช้ สี่ต่อสาม นะคะ จัดไปค่ะ เราก็นำมาตราส่วนนะคะ มาตั้งต้นไว้ก่อนนะคะ เป็น สี่ต่อสาม นะคะ แล้วนำข้อมูลที่เรามีนะคะ นั่นก็คือความสูงของกระถางต้นไม้ของจริงนะคะ ของจริงต้องใส่ในสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็น สิบห้า เซนติเมตรค่ะ และความสูงของกระถางต้นไม้ในกระดาษนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ยังไม่ทราบนะคะ ก็เลยใส่เป็นช่องว่างไว้ค่ะหลังจากนั้นใช้วิธีการของอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ นำมาตราส่วนที่เขากำหนดในกรอบสีเหลืองมาเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า สี่ส่วนสาม นะคะ ซึ่งจะเท่ากับนะคะ สี่เหลี่ยมส่วน สิบห้า นะคะ สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นความสูงของกระถางต้นไม้ในกระดาษที่ไม่ทราบ ส่วนข้างล่าง สิบห้า สีน้ำเงินเป็นความสูงของกระถางต้นไม้จากความเป็นจริงที่ทราบแล้ว แล้วบอกมาแล้วว่าคือ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปหาความเชื่อมโยงนะคะ ตอนนี้มีความเชื่อมโยงได้อยู่ที่เลขสีน้ำเงินเนาะ เศษสี่ส่วนสามนะคะ จะต้องโดนคูณด้วยอะไรไม่รู้นะคะ ซึ่งจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมส่วนสิบห้านะคะ ตัวที่จะเชื่อมโยงได้นั่นก็คือเลขสามกับเลขสิบห้าค่ะ สามคูณอะไรทำไมกลายเป็นสิบห้า ถูกต้องค่ะ สามคูณด้วยห้ามานะคะ ดังนั้นถ้าสามคูณด้วยห้า สี่ก็ต้องคูณด้วยห้าด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อสี่คูณด้วยห้าก็เลยกลายเป็นยี่สิบค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากตัวเลขจากกระดาษนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เลยได้อัตราส่วนของรูปที่วาดในกระดาษนั่นคือ ยี่สิบ เซนติเมตร ต่อ สิบห้า เซนติเมตร นั่นเองค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะว่า สองข้อที่ผ่านมานี้นะคะ ตรงโจทย์กำหนดมาตราส่วนเนี่ย เขาจะไม่เขียนหน่วยด้านหลัง แต่ข้อแรกเนี่ยมีการเขียนหน่วยด้านหลังคือเซนติเมตรกับเมตรนะคะ แต่ข้อนี้กับข้อที่แล้วไม่ได้เขียนหน่วยด้านหลัง นักเรียนสังเกตเห็นไหมตรงประโยคแรกเลย กำหนดใช้มาตราส่วน สี่ต่อสาม ซึ่งไอการกำหนดใช้มาตราส่วนแล้วเขียนเลขแค่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเลขที่เขาใช้อ่ะเป็นหน่วยเดียวกันค่ะ ยังจำได้ไหม เคยสอนแล้วนะใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ บอกว่าถ้ามาตราส่วนใดเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ จะไม่เขียนเลขไว้หลังหน่วยนะคะ ให้เป็นที่รู้กันนะคะว่าถ้าตัวเลขหนึ่งเป็นหน่วยอะไร อีกตัวเลขหนึ่งก็จะเป็นหน่วยนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะ กระถางต้นไม้สูง สิบห้า เซนติเมตรแปลว่าเลขอีกเลขหนึ่งนะคะ ที่จะไปวาดในกระดาษก็ต้องเป็นหน่วยเซนติเมตรเช่นกันค่ะ เขาจะเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ แล้วจะดูได้อย่างไรว่าจะเป็นหน่วยอะไร ดูได้จากหน่วยที่มีอยู่อันเดียวนั่นแหละค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้อัตราส่วนที่จะมาวาดในกระดาษแล้ว ได้ว่ากระถางต้นไม้ในกระดาษจะวาดด้วยความสูงเท่าไหร่คะ อ่ากระถางต้นไม้ในกระดาษนะคะจะต้องวาดด้วยความสูง ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะก็มาจากอัตราส่วนที่เราหาได้นั่นเองค่ะทีนี้ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อนี้นะคะก็จะสลับกันนะคะสามข้อที่แล้วนะคะเขาให้เป็นความสูงจริงมาใช่ไหมเป็นรูปจริงนะคะแล้วให้หาความสูงรูปที่จะวาดในกระดาษแต่ข้อนี้นะคะให้ความสูงของรูปที่วาดในกระดาษมาแล้วหาสลับกันค่ะคือหาความสูงของรูปจริงๆนะคะซึ่งข้อนี้นะคะเขาบอกว่าประภาคารในกระดาษที่วาดไว้เนี่ยมีความสูงของรูปประภาคารอยู่แปดเซนติเมตรนะคะถามหาความสูงจริงของประภาคารนี้ค่ะถามว่าจะมีความยากขึ้นไหม ไม่เลยค่ะนักเรียนเหมือนเดิมนะคะเราก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็นำมาตราส่วนที่เขากำหนดนะคะนั่นก็คือหนึ่งเซนติเมตรต่อสามเมตรเห็นไหมข้อนี้นะคะเป็นหน่วยคนละหน่วยเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเขียนหน่วยไว้หลังตัวเลขนะคะแต่ข้อที่แล้วนะคะไม่ได้เขียนหน่วยไว้นะคะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาเป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองค่ะข้อนี้เป็นคนละหน่วยนะคะหน่วยเซนติเมตรกับหน่วยเมตรนั่นเองค่ะเอามาตราส่วนนะคะมาเขียนไว้นะคะในกรอบสีเหลืองนะคะหลังจากนั้นนำข้อมูลที่เรามีจากโจทย์นะคะเมื่อกี้ข้อมูลที่เรามีจากโจทย์เป็นข้อมูลความสูงจากกระดาษถูกต้องค่ะดังนั้นเลขที่เรามีนะคะจะเป็นเลขสีแดงค่ะ นั่นคือแปดเซนติเมตรค่ะต่อเท่าไหร่เมตรไม่รู้ค่ะเลขที่จะไม่ทราบในข้อนี้จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะคะนั่นก็คือข้อมูลในความเป็นจริงว่าประภาคารนี้จะมีความสูงเท่าใดค่ะเราก็ไปใช้วิธีการของการหาอัตราส่วนที่เท่ากันเลยค่ะจัดไปค่ะเอาอัตราส่วนในกรอบสีเหลืองมาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะได้ว่าหนึ่งต่อสามเนาะนะคะซึ่งเท่ากับนะคะตอนนี้ตั้งสตินิดนึงนะคะตอนนี้เรามีเลขของตัวหนังสือสีแดงนะคะดังนั้นเลขที่จะมีด้านบนนั่นก็คือสีแดงนะคะนั่นคือเลขแปดส่วนเลขด้านล่างจะไม่มีนะคะอย่าเอาแปดไปเขียนด้านล่างเด็ดขาดนะแปดคือสีแดงนะคะแปดต้องอยู่ด้านบนนะจ๊ะหนึ่งส่วนสามเนี่ยคูณอะไรมาทำไมได้แปดส่วนอะไรก็ไม่รู้นะคะสิ่งที่จะเชื่อมโยงเราได้นั่นคือตัวหนังสือสีแดงค่ะหนึ่งคูณอะไรได้แปด ถูกต้องค่ะหนึ่งคูณแปดก็เลยได้แปดนะคะถ้าหนึ่งคูณด้วยแปดแล้วสามด้านล่างก็ต้องคูณด้วยแปดด้วยเช่นกันค่ะเราก็เลยจับสามคูณด้วยแปดนะคะสาม แปดเป็นยี่สิบสี่ค่ะก็แปลว่าตอนนี้เราทราบแล้วนะคะว่าตัวหนังสือสีน้ำเงินหรือความสูงจริงของประภาคารนะคะนั่นก็คือยี่สิบสี่เมตรค่ะถ้าเราได้ความสูงยี่สิบสี่เมตรแล้วนะคะก็สามารถไปตอบได้แล้วค่ะว่าประภาคารของจริงนะคะที่ได้จากการวาดภาพแปดเซนติเมตรเนี่ยคือความสูงยี่สิบสี่เมตรนั่นเองค่ะนี่ค่ะเราก็ได้ประภาคารที่มีความสูงยี่สิบสี่เมตรแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นโจทย์ที่สลับกันเนาะมีรูปวาดมาให้แล้วให้หาของจริงนะคะสามข้อแรกมีของจริงมาให้แล้วหาความสูงของรูปวาดนะคะอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็เป็นเหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะมีรูปวาดมาให้นะคะกำหนดอัตราส่วนมาให้ว่าหนึ่งต่อห้าสิบนักเรียนสังเกตค่ะหนึ่งต่อห้าสิบไม่มีหน่วยเขียนข้างหลังใช่ไหมคะถ้าไม่มีหน่วยเขียนข้างหลังหมายถึงอะไรหมายถึงเขาเป็นหน่วยเดียวกันค่ะจะเป็นหน่วยเดียวกันกับอะไรเป็นหน่วยเดียวกันจากสิ่งที่มีในโจทย์ค่ะนั่นคือรูปตู้เสื้อผ้ามีความสูงหกเซนติเมตรค่ะหมายถึงหนึ่งและห้าสิบมีหน่วยด้านหลังเป็นเซนติเมตรทั้งคู่เลยค่ะอ่าเขาให้หาว่าตู้เสื้อผ้านี้สูงเท่าใดนะคะคำว่าตู้เสื้อผ้านี้หมายถึงตู้เสื้อผ้าของจริงอ่ะสูงเท่าไหร่โดยการเทียบจากรูปวาดนี้จากมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบนี้ค่ะเราก็ไปกันเลยเนาะขั้นตอนแรกนะคะก็จะเขียนหนึ่งต่อห้าสิบเป็นอัตราส่วนกำกับไว้ก่อนเนาะนะคะหลังจากนั้นเขียนข้อมูลที่เรามีค่ะข้อมูลที่เรามีตอนนี้เรามีข้อมูลจากรูปวาดถูกต้องไหมคะรูปวาดนั่นคือตัวหนังสือที่อยู่ด้านหน้าสีแดงนะคะต้องอยู่ด้านหน้าเสมอนะคะรูปวาดอยู่ด้านหน้าของจริงอยู่ด้านหลังนะจ๊ะรูปวาดตู้เสื้อผ้าที่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะมีความสูงเท่าไหร่นะคะ อ่าหกเซนติเมตรนะคะแล้วตู้เสื้อผ้าของจริงเป็นสิ่งที่เขาถามนะคะตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใช้วิธีการใช้อัตราส่วนที่เท่ากันค่ะก็เริ่มเลยค่ะนำอัตราส่วนที่เขากำหนดในกรอบสีเหลืองนะคะมาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะเท่ากับสิ่งที่เราทราบตอนนี้คือเลขสีแดงนะคะนั่นก็คือเลขจากกระดาษนะคะเราก็เขียนไว้ด้านบนค่ะส่วนสิ่งที่เราไม่ทราบนะคะนั่นก็คือความสูงจริงของตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นตัวเลขสีน้ำเงินนะคะอยู่ด้านล่างนะคะเราก็จะใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็หาความเชื่อมโยงระหว่างสองตัวนี้นะคะว่าหนึ่งส่วนห้าสิบเนี่ยโดนคูณด้วยสิ่งใดทำไมกลายเป็นหกส่วนอะไรก็ไม่รู้นะคะซึ่งเลขที่จะเชื่อมโยงกันได้นะคะนั่นก็คือเลขสีแดงค่ะหนึ่งคูณอะไรทำไมได้หก หนึ่งคูณหกถูกต้องค่ะเมื่อหนึ่งคูณด้วยหกแล้วนะคะห้าสิบด้านล่างก็ต้องคูณด้วยหกด้วยเช่นกันค่ะห้าสิบคูณด้วยหกก็เลยกลายเป็นสามร้อยค่ะก็เลยนำสามร้อยนี้นะคะไปเติมลงในช่องว่างที่เป็นตัวเลขจริงค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ความสูงของตู้เสื้อผ้าที่เป็นความสูงจริงแล้วค่ะนั่นก็คือสามร้อยเซนติเมตรค่ะก็จะได้ตู้เสื้อผ้าจริงๆที่มีความสูงสามร้อยเซนติเมตรนะคะนักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะเรียนมาตั้งแต่ป สาม และสามร้อยเซนติเมตรเนี่ยหน่วยอีกอย่างหนึ่งที่เขาเป็นได้นั่นก็คือเท่าไหร่คะสามร้อยเซนติเมตรคือ สามเมตรนั่นเองค่ะ ถูกต้อง อ่า นี่ สาม เมตรนะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อยเซนติเมตรคือ หนึ่ง เมตรใช่ไหมคะ ถ้า สามร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับ สาม เมตรนั่นเองค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมาตราส่วนนะคะ มีตัวอย่างให้ ห้า ข้อนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะไม่งงเนาะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเราเรียนจบแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ วันนี้ก็จะถือว่าเป็น อี พี นะคะ ที่สอนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมาตราส่วนเสียก่อนเนาะ ก็ถือว่านะคะเป็นคาบที่จะให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมาตราส่วนนะคะ เป็นการเบื้องต้นก่อนเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะใน อี พี นี้นะคะ คุณครูก็ขอจากนักเรียนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีการบ้านนะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังจนถึงนาทีนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ